สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่ nungnu baicha ค่ะ วันนี้จะพา คุณแม่มาแนะนำให้รู้จักนะคะ นี่คุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจ๊ตาค่ะ
เจ๊ตาได้นี่คุณแม่พี่เองนะคะ
<laughs>
ก็วันนี้นะคะเราจะพามาชิม พารีวิวลิ้นจี่นะคะ สีเขียวนี่เห็นไหม
เอา
เอาสีเขียวให้ดูสีเขียว
รูปสวยนะสีเขียว
นี่ลิ้นจี่พันธุ์นี้ชื่อว่าลิ้นจี่สนมยิ้มนะคะแม่เคยกินที่ไหนนะ
เคยกินที่เกาะไหหลำค่ะ
เขียวอย่างนี้ปะ
เขียวอย่างเขียวกว่านี้ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็สดเขียวมากเลยค่ะ แล้วก็รสชาติหวาน
ลูกใหญ่ไหม
ลูกใหญ่เท่านี้แหละค่ะ
แล้วไหหลำขายเท่าไหร่
ไหหลำเหรอคะ โอ้จำไม่ค่อยได้แล้วค่ะแต่ว่าเป็นเงินของเกาะไหหลำเงินหยวนนะคะ
จำไม่ได้แล้วใช่ไหม
ถ้าตกเมืองไทยเนี่ย สมัยนั้นก็คิดว่าประมาณ 100 กว่าบาท
โลกี่บาท 100 กว่าบาท100 กว่าบาทแต่อันเนี้ยที่เมืองไทยขายนะเริ่มต้นตั้งแต่350ไปจนถึง500 บาทนะคะแต่ถ้าเห็นขายที่อังกฤษกิโลละ1,500เลยนะลิ้นจี่เนี้ย
ลิ้นจี่อันนี้นะคะ ที่มีที่เกาะไหหลำสีเขียวนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าใครไปเกาะไหหลำนะต้องไปเดือนนี้นะคะเดือนกุมเดือน นี่เดือนอะไร
มิถุนา
เดือนมิถุนายนนี่ค่ะ ลิ้นจี่
กำลังออก
กำลังออกเลยค่ะ
หน้ามัน
แล้วก็หน้าของเขาพอดีแล้วก็จะอร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าใครไปนะคะเกาะไหหลำอย่าลืมไปทานลิ้นจี่ ลิ้นจี่สีเขียวนะคะ ข้างในเม็ดเล็กเม็ดลีบเลยค่ะ แล้วรสชาตินะคะ หวานกรอบ มีรสอมเปรี้ยวอมหวาน
เดี๋ยวเรามาชิมกัน
กรอบในตัวเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ
อันเนี้ย พี่มานะพี่ไปหานะแล้วก็เจอป้าคนหนึ่งชื่อป้าตาแกขายให้แกถามว่าหน้าคุ้นมากเลยเนี่ยเคยเห็นหน้าที่ไหนไม่รู้เนี่ยต้องรู้จักป้าบอกอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าป้าเห็นในเน็ตใช่ไหมเนี่ยฉันว่าหน้าคุ้นมากเลย
<laughs>
nungnu baicha ใช่ไหมบอกว่าใช่ป้าเขาก็เลยส่งมาให้ SCG วันเดียวถึงนะนี่ราคาแบบป้าบอกกำไรน้อยมากป้ากำไรแบบลังละ20 บาทเองอะแล้วก็ใส่น้ำแข็งมากมาก
ป้านี่กำไร ป้านี่กำไรน้อยจังเลยเนาะ
โอ้ 20-30ป้าบอกว่าส่งแบบส่งห้องเย็นใส่เป็นแบบตู้ๆส่งเลยขายอะ
นี่นะคะดูเนื้อสิคะ โอ้สวยมากเลยค่ะ ถ้าหากว่าทานแล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ซื้อที่ตลาดไทยมากินกันละค่ะ คุ้มค่ะ คุ้มมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวชิมดูก่อนอะ
แล้วก็ส่งถึงที่ด้วยนะคะ ไม่ต้องเดินทางไปไกลเสียค่ารถเลยค่ะ
ชิมก่อนชิมก่อน อืมอร่อยมากนี่ดูเม็ดเอาไปให้ดู
หวานกรอบ เม็ดนิดเดียว
เม็ดแค่นี้เอง อร่อยจริงๆอร่อยมากหวานเจี๊ยบ
อร่อยจริงๆค่ะ
ตอนแรกจะสั่งมันญี่ปุ่นป้า มันญี่ปุ่นป้าถูกมากป้าบอกว่าช่วงนี้มันไม่หวานลิ้นจี่อร่อยป้าบอกงี้ อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากโอเคค่ะเดี๋ยววันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้คลิปนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย